L สีดำแดง ครับ คู่สองรอบรองนะครับโนโน่นะครับสีเหลือง L สีแดงดำนะครับซูป้าทั้งคู่พร้อมนะครับนักแข่ง3รอบสนามเหมือนเดิมเข้าที่ระวังไปครับ ไปครับ L ออกตัวนำไปก่อนโนโน่เบียดตามนะครับ L แซงกลับนะครับรถแรงทั้งคู่นะครับ L นำอยู่นะครับโนโน่นี่จะขับนิ่ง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 นะครับเข้าลายสวยๆ
โอ้อย่าทิ้งห่างเยอะอย่าทิ้งห่างเยอะดีๆหน่อยเร็วๆ
L ดุดันนะครับตอนนี้ L นำอยู่นะครับ ระวังครับ
ไป
ครับ L นำอยู่
ทิ้งให้ได้ทิ้งให้ได้ทิ้งให้ได้โทษทิ้งให้ได้ทิ้งให้ได้ทิ้งให้ได้เออทิ้งให้ได้
โนโน่ตามอยู่ โนโน่นำไปแล้ว
ไปดีๆดีๆใจเย็น
ตามติดกันอยู่นะครับ
ไหนหน่อยไหนหน่อยไหนหน่อย เดไปเลยยาวๆยาวๆไป เบา ไปยาวๆ
โน่นำอยู่นะครับโนโน่นำอยู่
ไปเลยเร็วๆยาวไหนหน่อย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 
นำอยู่ครับ อีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ
ไหนหน่อยระวัง ไปไหนหน่อยเออไปยาวๆยาวๆไป
อีกหนึ่งรอบนะครับ
ไหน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 นิดนึงไหนนิดนึง
อีกหนึ่งนะครับ
ดีดี ไประวังไป ดึงไปดึงไปจับไปเร็วๆ
อีกหนึ่งนะครับอีกหน่อยเดียวครับอีกหน่อยเดียวครับอีกหน่อยเดียว
ไปได้ไปได้ไปได้โค้งเดียวโค้งเดียวไปได้ไปได้ นิ่ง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 
อีกหน่อยเดียวนะครับเข้าเส้นเข้ารอบครับ
สุดยอด